คลิกคลิกสมชายล็อกโซ่โลหะเย็นเยียบไว้ที่คอของธนาใบหน้าของเขายิ้มเยาะเต็มไปด้วยความสะใจว่าไงไอ้ลูกคุณหนูตอนนี้ต้องคลานเหมือนหมาแล้วนะธนาหอบหายใจด้วยความหวาดกลัวมือสั่นขณะพยายามดึงโซ่ออกอย่าทำเลยขอร้องละอย่าเสียงของเขาสั่นเครือราวกับจะขาดใจ วิ่งไปตามทางเดินเร็วคลานสี่ขาเหมือนหมาสมชายตะโกนดวงตาเต็มไปด้วยความโหดร้ายหมาเดินสองขาจะได้เหรอธนาล้มลงคุกเข่าบนพื้นคอนกรีตเย็นจัดในค่ายทหารผิวหนังถลอกจนเลือดซึมออกมาสีแดงฉานตัดกับพื้นสีเทาเห็นไหมนี่แหละตัว จริงของลูกเศรษฐีคิดว่าเงินเยอะแล้วเจ๋งที่นี่กูคุมกฎสมชายตะโกนเสียงดังกลบทุกอย่างเฮาเร็ววอวอเสียงเยาะเย้ยนั้นดังก้องในโถงทางเดินน้ำตาร้อนๆไหลอาบแก้มธนาขณะที่เขาถูกลากไปอย่างไม่ปราณีทหารรอบข้างบางคนยืนนิ่งบางคนหัวเราะคิกคักแต่ไม่มีใครยื่นมือช่วยทันใดนั้นเสียงดังจากฟากฟ้าเหมือนเฮลิคอปเตอร์เกิดอะไรขึ้น เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังกลบทุกอย่างในค่ายทหารทุกคนออกไปที่ลานทันที เสียงผู้บังคับบัญชาดังขึ้นประตูเฮลิคอปเตอร์เปิดออกเสียงคุ้นหูดึงความสนใจของทุกคนข้าคือพลตรีวิทย์ ใหญ่หัวหน้าหน่วยตำรวจทหารหัวใจของธนาเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ ย้อนกลับไปเมื่อ 5:30ของเช้าวันหนึ่งเสียงแตรปลุกดังแหลมฉีกความเงียบในค่ายทหารแห่งนี้ธนาอายุ 21 ปีทหารเกณฑ์หนุ่มที่เต็มไปด้วยความหวังไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตของเขาจะกลายเป็นนรกตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาลุกเร็ว เสียงตะโกนกลางค่ายมาจากจ่าสมชายวัย 22 ปีรูปร่างกำยำใหญ่โตนิสัยโหดร้ายราวกับสัตว์ป่าแต่ทำไมเขาถึงเลือกธนาเป็นเป้าหมายทุกอย่างเริ่มจากวันแรกของการแนะนำตัวในค่ายธนาพูดประโยคที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตพ่อผมเป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัทใหญ่คำพูดนั้นเหมือนจุดไฟให้เกิดข่าวลือ ในหมู่ทหารได้ยินไหมลูกเศรษฐีตัวจริงแล้วมาทำอะไรในกองทัพซื้อทางนี้ได้นี่แกล้งเป็นเด็กธรรมดาเพื่อสร้างภาพหรือไง ข่าวลือเหล่านี้แพร่กระจายราวไฟป่าแต่ความจริงนั้นต่างออกไปพ่อของธนาเป็นคนเข้มงวดไม่เคยให้ลูกได้เปรียบเขายืนยันให้ธนาเข้ากองทัพเพื่อปฏิบัติหน้าที่ของลูกผู้ชายตามประเพณีไทยแต่ไม่มีใครในค่ายรู้ความจริงนี้ทุกคนมองธนาเป็นเพียงลูกคุณหนูเด็กรวยที่มีเส้นสาย ความขัดแย้งเริ่มรุนแรงขึ้นที่ห้องน้ำในค่ายธนากำลังโกนหนวดอย่างตั้งใจสมชายเดินเข้ามาบังกระจกด้วยร่างกายกำยำหลบไปกูต้องใช้กระจกเสียงของเขาดังราวคำสั่งขอโทษครับผมใกล้เสร็จแล้วธนาตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพตามมารยาทแต่สมชายยิ่งโมโหโอ้ชมสุภาพภาพจังสมกับลูกคุณหนูจากบ้านดี ทหารรอบข้างหัวเราะคิกคักเสียงนั้นดังก้องในหูธนาใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความอับอายแต่เขายังคงยั้งใจไม่ต้องการก่อเรื่องในโรงอาหารสมชายยิ่งเหิมเกริมไปเอาข้าวมาให้กูและพวกแต่ผมก็ต้องกินเหมือนกันธนาพยายามแย้งดัว ย้ำน้ำเสียงนุ่มนวลกล้าขัดกูคิดว่าพ่อมึงจ่ายเงินเลี้ยงค่ายนี้หรือไง เสียงของสมชายดังลั่นโรงอาหารทุกสายตาจับจ้องมาที่ธนาบางคนมองด้วยความสงสารแต่ส่วนใหญ่ดูเหมือนกำลังชมละครธนาต้องยอมทิ้งมื้ออาหารของตัวเองเพื่อไปเอาข้าวให้สมชายและกลุ่มของเขาวีระเพื่อนทหารเกณฑ์ที่ยืนอยู่ใกล้ๆกำหมัดแน่นด้วยความโกรธแต่ไม่กล้าแทรกแซงกลัวว่าจะกลายเป็นเป้าต่อไป ระหว่างการฝึกตอนกลางวันหากธนาแสดงอาการเหนื่อยเพียงเล็กน้อยสมชายจะเยาะเย้ยทันที ลูกคุณหนูเหนื่อยแล้วเหรอที่บ้านคงนั่งแต่ในห้องแอร์เล่นเกมเสียงของเขาดังก้องทั่วลานฝึกผมพยายามเต็มที่ครับธนาตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมอารมณ์พยายามดูคนอื่นสิเก่งกว่ามึงร้อยเท่า ความจริงแล้วธนามีร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์เขาเคยฝึกมวยไทย และกีฬาอื่นๆสมัยเรียนมหาวิทยาลัยแต่สำหรับสมชายทุกการกระทำของธนาคือโอกาสให้รังแกค่ำวันนั้นธนานั่งลงบนเตียงในค่ายถอนหายใจหนักหน่วงความอัปยศและการถูกกลั่นแกล้งทำให้ หัวใจของเขาเหมือนแตกสลายวีระเดินมาเงียบๆธนาเป็นไงบ้างจะเป็นไงได้ละเสียงของธนาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังวีระตบไหล่เขาเบาๆอดทนไว้นะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแต่ในใจธนารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทรมาน คืนนั้นขณะนอนมองเพดานในความมืดธนาสาบานกับตัวเองฉันเป็นแค่ทหารเกณฑ์ไม่ใช่ลูกคุณหนูแต่ความจริงนั้นโหดร้ายไปลูกคุณหนูติดแน่นกับตัวเขาและมันจะนำพาความทุกข์ที่หนักหน่วงยิ่งกว่านี้มาให้ไฟในค่ายดับลงความเงียบปกคลุมแต่ในใจของธนาเต็มไปด้วยความกังวลและความกลัวเขาไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องเผชิญอะไรนี่ไม่ใช่แค่การรังแกทหารใหม่แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงที่ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ธนาจะทนต่อไปได้หรือไม่ ในคืนหนึ่งของเดือนที่สองหลังการตรวจนับตอนเย็นบรรยากาศในค่ายเต็มไปด้วยความตึงเครียดสมชายกระซิบอะไรบางอย่างกับรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งให้ลูกคุณหนูเสียงของสมชายดังขึ้นทำให้ธนาสะดุ้งด้วยความกลัวเขารู้สึกถึงภัยร้ายที่กำลังมาเร็วธนาเดินไปหาด้วยขาที่สั่นเทาทหารคนอื่นๆล้อมรอบด้วยความอยากรู้สมชายหยิบของบางอย่างจากกระเป๋าปลอกคอหมาและโซ่โลหะความเงียบสงัดปกคลุมค่ายทันทีนี่อะไรธนาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือสมชายยิ้มเยาะลูกคุณหนูอย่างมึงต้องอยู่บนสี่ขาเหมือนหมาแสดงให้ดูหน่อยว่าพ่อแม่มึง จงแค่ไหนสมชายและรุ่นพี่เริ่มคล้องโซ่เย็นเยียบที่คอของธนาเขาพยายามดิ้นรนแต่ถูกหลายคนรุมจับไว้อย่าขอร้องละเสียงร้องของธนาดังก้องไปทั่วค่ายแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยทุกคนยืนนิ่งตื่นตะลึงด้วยความกลัวและสยดสยองร่างกายของธนาสั่นสะท้านจากสัมผัสของโซ่ที่เย็นเยือก วิ่งไปตามทางเดินสี่ขาเหมือนหมาสมชายดึงโซ่แน่นธนาส่ายหัวด้วยความสิ้นหวังแต่สมชายกระชากโซ่แรงขึ้นไม่ยอมเดี๋ยวจะสนุกกว่านี้ธนาถูกบังคับให้คุกเข่าลงบนพื้นบางอย่างในใจของเขาพังทลายลงในวินาทีนั้นขณะที่ถูกลากไปตามทางเดินทหารจากค่ายอื่นมองผ่านหน้าต่างบางคนหัวเราะคิกคักบางคนหันหน้าหนีด้วยความละอายแต่ไม่มีใครยื่นมือช่วยเร็วคลานหมาเดินสองขาจะได้เหรอคำพูดดูถูกของสมชายทำให้น้ำตาของธนาไหลไม่หยุดเขากลัวว่าจะเจอความรุนแรงที่หนักกว่านี้ขาของเขาถลอกจนเลือดไหลประชุดทหารแต่ความเจ บอดในใจนั้นรุนแรงยิ่งกว่าเมื่อกลับถึงค่ายวีระเดินมาหาด้วยน้ำตาคลอธนาไหวไหมไหวธนาฝืนยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว สมชายไม่หยุดแค่นั้นเขาประกาศต่อหน้าเด็กใหม่ในค่ายเห็นไหมนี่และตัวจริงของลูกคุณหนูคิดว่าเงินเยอะแล้วเจ๋งที่นี่กูคุมกฎใบหน้าของเด็กใหม่ซีดเผือดด้วยความกลัวกลัวว่าวันหนึ่งพวกเขาจะเจอชะตากรรมเดียวกันค่ำคืนนั้นธนาซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำมือแตะรอยโซ่ที่คอแผลแดงบวมเจ็บปวดแต่แผลในใจนั้นลึกยิ่งกว่าเขามองเงาสะท้อนในกระจกตะโกนในใจพ่อทำไมทิ้งผมไว้ที่นี่คนเดียวเขาอยากโทษพ่อแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกละอายที่ตัวเองอ่อนแอเกินไปวีระเดินเข้ามาในห้องน้ำธนาปล่อยไว้แบบนี้ พ่อไม่ได้ต้องรายงานทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครทำอะไร ธนาพูดถูกเจ้าหน้าที่ในค่ายรู้เรื่องการรังแกแต่แกล้งทำเป็นไม่เห็นพวกเขาคิดว่าเด็กใหม่ต้องปรับตัวเอง วันรุ่งขึ้นการรังแกของสมชายยิ่งซับซ้อนเขาหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงต่อหน้าคนแต่ทรมานธนาด้วยวิธีทางจิตใจในที่ลับตาพ่อมึงรวยนักไม่ใช่เหรอแล้วมันสำคัญยังไงมันไม่สำคัญธนาตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามสงบถ้าไม่สำคัญแล้วมึงมาเล่นละครเป็นเด็กธรรมดาทำไม คำพูดของสมชายเหมือนมีดที่กรีดใจธนาไม่มีคำตอบเพราะทุกคำพูดจะถูกนำมาใช้เป็นอาวุธต่อสู้เขาวันนั้นยาวนานราวกับนิรันดร์เขานอนลงบนเตียงมองเพดานในความมืดแผลที่คอยังเจ็บปวดแต่ความสิ้นหวังในใจนั้นรุนแรงยิ่งกว่านี่คือขุมนรกธนาเพิ่งตระหนักว่า ในที่แห่งนี้เงินทองหรือสถานะไม่มีค่ากลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เขาเจ็บปวดยิ่งขึ้น วันที่ 4หลังจากเหตุการณ์ปลอกคอมีการฝึกเดินไกลหนักหน่วงธนาแทบไม่ได้นอนและกินอาหารมาหลายวันร่างกายของเขาถึงขีดจำกัดแล้วทุกคนเตรียมตัวเดินไกล10 กิโลเมตรพร้อมสัมภาระเต็มเสียงของผู้บังคับบัญชาดังก้องทั่วลานใบหน้าของธนาซีดเผือดคืนก่อนหน้านี้สมชายรังแกเขาอีกจนเขาแทบไม่ได้หลับนายต้องแข็งแกร่งกว่านี้ลูกคุณหนู สมชายเยาะเย้ยขณะที่ธนาพยายามเดินตามเพื่อนทหารหลังจากเดินไปได้เพียง3 กิโลเมตรธนาเริ่มงนเงนเหงื่อเย็นไหลลงมาจากหน้าผากดวงตาของเขามัวลงด้วยความอ่อนล้าธนาไหวไหมวีระถาม ด้วยความเป็นห่วงไหวธนาตอบแต่เสียงของเขาเบาหวิวไม่กี่ก้าวต่อมาเขาล้มลงสลบไปบนพื้นหญ้าแห้งธนาล้มเรียกหมอความโกลาหลเกิดขึ้นในหมู่ทหารพลทหารถาวรพยาบาลสนามรีบวิ่งมาดูตรวจร่างกายของธนาชีพจรเร็วอุณหภูมิสูงอาการช็อกจากความร้อนถาวรรายงานด้วยน้ำเสียงเร่งด่วนผู้กองต้องพาไปโรงพยาบาลทันที แต่กัปตันประวิตรผู้บังคับบัญชากลับมีสีหน้าเฉยเมยอะไรกันแค่3 กิโลเมตรก็ล้มเด็กรุ่นนี้อ่อนแอจริงๆไม่ใช่แค่อ่อนแอครับเขาไม่ได้กินและนอนมาหลายวันถาวรพยายามแย้งแต่ประวิตรตัดพอเอาไปพักในร่มให้ดื่มน้ำไม่ต้องถึงโรงพยาบาลถาวรช็อกนี่เป็นเหตุฉุกเฉินที่ชัดเจนแต่กัปตันประวิตรกลับสั่งด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวถ้ารายงานขึ้นไปจะเป็นความอัปยศของหน่วยจัดการให้เป็นแค่การแกล้งป่วยเข้าใจไหมถาวรนิ่งเงียบเขาไม่กล้าขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชาแม้ว่ามันจะขัดต่อมโนธรรมของเขา เมื่อธนาฟื้นขึ้นมาเขาพบตัวเองนอนอยู่ในค่ายไม่ใช่โรงพยาบาลผมอยู่ไหนเขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงในค่ายนายสลบตอนเดินไกลวีระอธิบายทำไมไม่พาไปโรงพยาบาลกัปตันบอกว่าไม่ร้ายแรงแค่ให้พักธนาสงสัยเขารู้ว่าร่างกายของเขาย่ำแย่เกินกว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ำวันนั้นสมชายและกลุ่มรุ่นพี่เดินมาหาเขาอีกครั้งแกล้งเก่งนี่หว่าลูกคุณหนูสมชายเยาะเย้ยผมไม่ได้แกล้งผมป่วยจริงๆธนาพยายามอธิบายแต่สมชายหัวเราะป่วยแค่3 กิโลเมตรลูกคุณหนูทนอะไรไม่ได้เลยทหารรอบข้างหัวเราะตามสร้างความเจ็บปวด ด่าให้ธนายิ่งขึ้นในขณะนั้นวีระแอบหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายวิดีโอขณะที่สมชายและรุ่นพี่รังแกธนาพรุ่งนี้อย่ามาแกล้งอีกนะไม่งั้นเจอหนักกว่านี้สมชายขู่วีระบันทึกทุกอย่างไว้อย่างเงียบๆคืนนั้นวีระนอนไม่หลับเขาลังเลใจอย่างหนักหากเปิดเผยวิดีโอนี้เขาและธนาอาจต้องเผชิญการแก้แค้นที่รุนแรงยิ่งขึ้นวันต่อมา ความจริงที่น่าตกใจปรากฏขึ้นเหตุการณ์ที่ธนาสลบถูกลบออกจากบันทึกอย่างเป็นทางการของค่าย ไม่มีบันทึกว่านายสลบทารช็อกเมื่อถามหัวหน้าโรงพยาบาลในค่ายมันเป็นอาการช็อกจากความร้อนชัดๆ อย่าคิดมากเด็กใหม่ชอบบ่นคำตอบนั้นทำให้ถาวรตระหนักว่ามีการปกปิดอย่างเป็นระบบวีระตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาจะไม่นิ่งเฉยอีกต่อไปคืนนั้นเขาแอบเข้าไปในห้องคอมพิวเตอร์ของค่าย และอัปโหลดวิดีโอลงฟอรัมพา ยนายโดยไม่เปิดเผยตัวตนชื่อวิดีโอง่ายๆ แต่ทรงพลัง นี่คือความจริงของหน่วยเรา ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาค่ายทั้งหมดแตกตื่นข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เห็นวิดีโอไหม เรื่องรังแกนี่ของจริง แต่ธนายังคงไม่รู้เรื่องนี้เขายังคงต้องทนรับการรังแกจากสมชาย และกลุ่มของเขาต่อไปวันแล้ววันเล่า วันรุ่งขึ้นบรรยากาศในค่ายเต็มไปด้วยความตึงเครียดทหารเกณฑ์ซุบซิบกันในทุกมุมนายอัดวิดีโอนั่นหรือเปล่าบ้าหรือทำไมกูต้องทำสมชาย และกลุ่มรุ่นพี่มีสีหน้าซีดเผื่อพวกเขารู้ว่าวิดีโอนั้นเปิดเผยการกระทำของพวกเขาในโรงอาหารสมชายเดินตรงมาหาธนาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธออกไปคุยหน่อย หัวใจของธนาเต้นแรงเขารู้สึกถึงภัยร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมกำลังกินข้าว เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามสงบกินอะไร ออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนของสมชายทำให้โรงอาหารเงียบกริบธนาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเดินตามสมชาย อย่าไปที่ห้องน้ำซึ่งมีรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งรออยู่แล้ว พูดมานายอัดวิดีโอนั่นหรือเปล่า สมชายถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความข่มขู่วิดีโออะไร ธนาตอบด้วยความงุนงง เพราะเขาไม่รู้เรื่องวิดีโอจริงๆ อย่ามาโกหก วิดีโอบนฟอรัมหน่วยนั่น สมชายจับอกเสื้อของธนารุ่นพี่คนอื่นๆล้อมรอบเขา ผมไม่รู้จริงๆ ธนาพยายามอธิบายแต่สมชายไม่ยอมฟังวีระเดินเข้ามาในจังหวะนั้น พวกนายทำอะไรกัน เขาถามด้วยน้ำเสียงที่พยายามปกป้อง เพื่อนสมชายหันมองวีระด้วยสายตาสงสัย หรือมึงเขาเริ่มสงสัยทั้งคู่พวกมึงร่วมมือกันใช่ไหม สมชายล็อกประตูห้องน้ำผลักธนา และวีระเข้ามุมจัดการเลย หมัดแรกชกเข้าที่ท้องของธนาเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และล้มลงวีระถูกชกเข้าที่ใบหน้าเลือดไหลจากจมูกรู้ไหมวิดีโอนั่นทำให้กูเดือดร้อนแค่ไหน สมชายจับผมของธนากระแทกหัวเข้ากับกำแพงเลือดสีแดงสดไหลลงมาทันที การรุมทำร้ายดำเนินต่อไปนานกว่า10 นาที พวกเขาตีเฉพาะจุดที่ชุดทหารสามารถปกปิดรอยแผลได้ ถ้าทำแบบนี้อีกจะเจอหนักกว่านี้ สมชายขู่ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังทันใดนั้นมีเสียงของเจ้าหน้าที่ดังมาจากนอกประตูเหมือนมีอะไรในห้องน้ำคงเด็กๆเล่นกัน เจ้าหน้าที่ คนหนึ่งตอบด้วยน้ำเสียงเฉยเมย อย่าไปยุ่งเลยเสียเรื่องเปล่าๆคำพูดนั้นทำให้ธนา และวีระสิ้นหวังพวกเขาตระหนักว่าไม่มีใครจะมาช่วยสมชายยิ้มเยาะเมื่อได้ยินเห็นไหมแม้แต่เจ้าหน้าที่ยังเข้าข้างกู หลังจากการรุมทำร้ายธนา และวีระเดินออกจากห้องน้ำด้วยสภาพที่เหมือนคนละคนรอยแผลกายอาจมองเห็นได้แต่แผลในใจนั้นลึกยิ่งกว่าธนาขอโทษเรื่องวิดีโอนี่เพราะฉันวีระร้องไห้ขณะพูดด้วยความรู้สึกผิดไม่วีระนายไม่ผิดธนาตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนล้าค่ำคืนนั้นค่ายเงียบกริบทหารทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีใครกล้าพูดทุกคนกลัวว่าจะกลายเป็นเป้าต่อไป 1 สัปดาห์ต่อมาสภาพของธนาย่ำแย่ลงเรื่อยๆแผลกายเริ่มหายแต่แผลในใจนั้นลึก และรุนแรงขึ้นทุกวันการรังแกของสมชายกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเขาโทรหาพ่อมึงสิขอความช่วยเหลือ รวยขนาดนั้นทำไม ไม่ช่วยลูกชายตัวเอง เสียงเยาะเย้ยของสมชาย และรุ่นพี่ดังไม่หยุดไม่ว่าจะในโรงอาหารระหว่างการฝึก หรือในค่ายธนาค่อยๆ กลายเป็นคนเงียบขรึมไม่พูดไม่จากับใครวีระเองก็เริ่มถูกสมชาย และกลุ่มรังแกหลังจากที่วิดีโอนั้นถูกเปิดเผยค่ำวันหนึ่งวีระเดินมาหาธนาด้วยท่าทีลังเล ธนาถ้าพ่อมึงใหญ่จริงทำไมมึงต้อง ทนแบบนี้คำถามนั้นเหมือนมีดที่แทงใจธนาแม้แต่เพื่อนสนิทที่สุดยังเริ่มสงสัยในตัวเขา นายพูดอะไร ธนาถามด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดแค่สงสัยถ้ามึงเป็นลูกผู้บริหารจริง ต้องมีทางออกสิ วีระตอบแต่ในน้ำเสียงของเขามีความลังเล และความไม่มั่นใจธนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบทรยศเขา วีระนายก็ไม่เชื่อผมอีกคน วีระนิ่งเงียบน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปไม่มีความอบอุ่นเหมือนแต่ก่อน คืนนั้นธนานั่งอยู่ในห้องน้ำเพียงลำพังมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกใบหน้าซีดเผือดดวงตาที่เคยสดใสดับวูบลง และแผลในใจที่ลึกจนยากจะเยียวยาฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ความโกรธความสิ้นหวัง และความเจ็บปวดผสมปนเปกันในใจเขาสังเกตเห็นใบมีดโกเล็กๆ ตกอยู่บนพื้นอาจเป็นของใครสักคนที่ทำหล่นไว้ธนาค่อยๆหยิบมันขึ้นมาโลหะเย็นในมือให้ความรู้สึกสงบอย่างประหลาดนี่จะหยุดความเจ็บปวดได้หรือเขายกใบมีดอที่ข้อมือภาพของพ่อผุดขึ้นมาในใจ พ่อที่เข้มงวดแต่เต็มไปด้วยความรัก พ่อขอโทษผมไม่ใช่ลูกชายที่คุณอยากให้เป็น เขากรีดลงไปที่ข้อมือไม่ลึกมาก แต่เลือดสีแดงสดค่อยๆไหลออกมาความเจ็บปวดทางกายนั้นเหมือนช่วยกลบความเจ็บปวดในใจได้ชั่วขณะ เช้าวันรุ่งขึ้นวีระสังเกตเห็นรอยแผลที่ข้อมือของธนาธนานี่อะไร เขาตะโกนด้วยความตกใจ ไม่มีอะไร ธนาตอบด้วยน้ำเสียงที่ไร้อารมณ์ยังไงซะต้องเรียกหมอ วีระพยายามยืนยัน แต่ธนาห้ามไว้ไร้ประโยชน์เรื่องนี้ถึงหูของเจ้าหน้าที่ในค่ายกัปตันประวิตรถอนหายใจหนักๆ พยายามฆ่าตัวตาย จิตใจอ่อนแอเกินไป ถาวรพยาบาลสนามพยายามแย้งนี่เป็นเรื่องร้ายแรงต้องรายงานขึ้นไป แต่ประวิตรปฏิเสธอย่างหนักแน่น รายงานทำไม จะทำให้หน่วยเสียชื่อเสียงการพยายามฆ่าตัวตายของธนาถูกบันทึกว่าเป็นเพียงการเรียกร้องความสนใจของลูกคุณหนูที่ถูกตามใจทหารคนอื่นๆ เริ่มเยาะเย้ยได้ยินไหมกรีดข้อมืออ่อนแอ ไม่เคยเจอความยากลำบากสมชายยิ่งใช้โอกาสนี้โจมตี ตอนนี้กลายเป็นพวกฆ่าตัวตายสมน้ำหน้าถ้าอยู่บ้านคงสบายกว่านี้ การกระทำที่สิ้นหวังของธนากลับกลายเป็นเรื่องตลกสำหรับคนอื่น คืนนั้นธนานอนบนเตียงมือแต่รอยแผลที่ข้อมือมันยังเจ็บแต่ความเจ็บนั้นรู้สึกจริง มากกว่าความเจ็บปวดในใจวีระเดินมาหาธนานายไหวจริงๆเหรอแต่ธนาไม่ตอบเขาไม่ไว้ใจใครอีกต่อไปที่นี่ไม่มีใครเข้าใจฉันเขาคิดในใจความรู้สึกโดดเดี่ยวกลืนกินเขาเขารู้สึกว่านอกจากตัวเขาเองแล้ว ไม่มีครอบครัว เพื่อนหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่คนใดที่อยู่ข้างเขา เช้าวันที่3หลังจากการพยายามฆ่าตัวตายเสียงแตรปลุกดังขึ้น ตามปกติแต่บรรยากาศในค่ายนั้นผิดแปลกไปใบหน้าของเจ้าหน้าที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดเตือนภัย ทุกคนอยู่ในค่ายห้ามออกเสียงคำสั่งดังก้องทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์จากฟากฟ้าดังขึ้น นั่นอะไร เฮลิคอปเตอร์ ทหารเกณฑ์วิ่งไปที่หน้าต่างมองเห็นเฮลิคอปเตอร์ทหารสองลำบินวนอยู่เหนือค่าย ทุกคนออกไปที่ลานทันที เสียงผู้บังคับบัญชาดังขึ้น เฮลิคอปเตอร์ลงจอดที่ลานกลางค่ายฝุ่นควันฟุ้งกระจายจนทุกคนต้องหรี่ตาประตูของเฮลิคอปเอ ต่อลำแรกเปิดออกเจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินออกมาทีละคนคนสุดท้ายสวมเครื่องแบบที่มีดาวพลตรีประดับที่บ่ากัปตันประวิตรและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆรีบวิ่งไปใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดผมพลตรีวิชัยหัวหน้าหน่วยตำรวจทหารเสียงนั้นดังก้องไปทั่วลานหัวใจของธนาแทบหยุดเต้นนั่นคือเสียงของพ่อของเขา พ่อมาโดยเฮลิคอปเตอร์ธนารู้สึกขาอ่อนแรงเขารู้ว่าพ่อของเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มีชื่อเสียงแต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพ่อเป็นหัวหน้าหน่วยตำรวจทหารได้รับรายงานเกี่ยวกับการรังแกและการปกปิดอย่างเป็นระบบในหน่วยนี้เสียงของพลตรีวิชัยดังก้องสมชายและกลุ่มรุ่นพี่มีสีหน้าซีดเผือดราวกับผีวันนี้ทีมสืบสวนพิเศษจะเข้ามาตรวจสอบเพื่อหาความจริงผู้ตรวจสอบจากหน่วยตำรวจทหารเดินลงจากเฮลิคอปเตอร์ลำที่2การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นในความลับสุดยอดค่ายถูกปิดตายไม่มีใครติดต่อกับโลกภายนอกได้เมื่อถึงคิวของธนาเขาเดินเค ห้าห้องสอบสวนด้วยขาที่สั่นเทาพ่อของเขานั่งรออยู่พลทหารธนาเข้ามานั่งลงเสียงของพ่อเย็นชาและเป็นทางการพ่อทำไมถึงมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ธนาถามด้วยความงุนงงที่นี่ฉันไม่ใช่พ่อของนายฉันคือหัวหน้าหน่วยตำรวจทหารและนายคือผู้ถูกสอบสวนหัวใจของธนาบีบแน่นพ่อของเขาที่ปรากฏตัวอย่างน่าทึ่งด้วยเฮลิคอปเตอร์ไม่ได้มาเพื่อช่วยเขาพ่อรู้ไหมว่าผมลำบากแค่ไหนเสียงของธนาสั่นสะท้านความเจ็บปวดและความสิ้นหวังที่สะสมมานานระเบิดออกมาพลตรีวิชัยมองเห็นรอยแผลที่ข้อมือของลูกชายแววตาของเขาสั่นไหวชั่วขณะแต่ หากลับเย็นชาอีกครั้งเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นละเอียดทุกขั้นตอนธนาเดินออกจากห้องสอบสวนด้วยความรู้สึกที่แตกสลายเขาคาดหวังว่าพ่อจะช่วยเขาเหมือนในละครแต่สิ่งที่ได้รับคือความเย็นชาและแผลใจที่ลึกยิ่งขึ้นวีระเดินมาหาธนาหัวหน้าตำรวจทหารคือพ่อนายเจ๋งสุดๆไม่เจ๋งเลยเขาทำเหมือนไม่รู้จักผมธนาตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดระหว่างนั้นทีมสืบสวนเริ่มค้นพบข้อเท็จจริงที่น่าตกใจพ่อของสมชายคือพันเอกสุชาติรองหัวหน้ากองยุทโธปกรณ์ของกระทรวงกลาโหมและมีส่วนในการปกปิดเหตุการณ์ทั้งหมดคืนนั้นธนานอนนึกถึงเสียงของเฮลิคอปเตอร์ที่พ่อของเขานั่งมาการปรากฏตัวคอ ครั้งนี้น่าทึ่งแต่กลับไม่ใช่การช่วยเหลืออย่างที่เขาหวังมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการทดสอบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันที่3ของการสืบสวนพลตรีวิชัยออกคำสั่งให้ทุกคนในค่ายรวมตัวที่ลานจะมีประกาศสำคัญทุกคนยืนในท่าตั้งแถวบรรยากาศกดดันราวกับอากาศหนักอึ้งผมจะประกาศผลการสืบสวน3วันพลตรีวิชัยขึ้นเวทีหน้าจอขนาดใหญ่ถูกตั้งขึ้นเริ่มฉายวิดีโอที่วีระบันทึกไว้ฉากที่ธนาถูกคล้องปลอกคอหมาและถูกลากไปตามทางเดินฉากที่ถูกรุมทำร้ายในห้องน้ำทุกอย่างถูกแสดงอย่างละเอียดทหารเกณฑ์ทั้งค่ายตกตะลึงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกองทัพของเราธนารู้สึกอับอายที่ความอัปยศของเขาถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกโล่งใจที่ความจริงได้ปรากฏยังมีข้อเท็จจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่านี้เสียงของพลตรีหนักแน่นข้อมูลส่วนตัวของสมชายปรากฏบนหน้าจอพ่อของจ่าสมชายคือพันเอกสุชาติรองหัวหน้ากองยุทโธปกรณ์เขาใช้อำนาจกดดันเพื่อปกปิดเหตุการณ์นี้ข้อความและบันทึกการโทรศัพท์ระหว่างพันเอกสุชาติและกัปตันประวิตรถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนกัปตันประวิตรออกมา ประวิตรเดินออกมาด้วยขาที่สั่นใบหน้าซีดเผือดนายยอมจำนนต่อแรงกดดันปกปิดการรังแก และบิดเบือนว่าเหยื่อแกล้งป่วยถาวรพยาบาลสนามก้าวออกมาให้การกัปตันสั่งให้ผมบันทึกอาการช้อ อกจากความร้อนของพลทหารธนาว่าเป็นการแกล้งป่วย และการพยายามฆ่าตัวตายว่าเป็นเพียงการเรียกร้องความสนใจ เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วลานจากความกล้าหาญของถาวร จะสมชายออกมาสมชายเดินออกมาด้วยท่าทีที่สั่นเทาความหยิ่งผยองที่เขาเคยมีหายไปสิ้น นายใช้พลังของพ่อปฏิบัติต่อเพื่อนทหารเหมือนสัตว์ต่ำกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ท่านพลตรีผมอย่าขัดเสียงของพลตรีวิชัยดังสนั่น ในประเทศนี้ ไม่มีที่สำหรับทหารที่ถูกจูงด้วยโซ่ เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นอีกครั้ง ผู้ตรวจสอบจากอัยการทหารลงจากเครื่องจ่าสมชายกัปตันประวิตรและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดถูกส่งตัวให้อัยการทหารเสียงกุญแจมือดังขึ้น ขณะที่สมชายถูกล็อกสมชายหันมองธนาแต่ครั้งนี้ ธนาไม่กลัวอีกต่อไปเขา ยืนนิ่งมองด้วยสายตาที่มั่นคงพลทหารธนาออกมา ธนาเดินออกไปด้วยความสับสนพลตรีวิชัยมองเขา ด้วยสายตาที่ทั้งเข้มงวดและอบอุ่น ทุกคนจงฟังพลทหารธนาถูกเยาะเย้ยว่า เป็นลูกคุณหนูแต่เขาเป็นทหารที่กล้าหาญที่สุดเขาไม่ยอมจำนนต่อความอยุติธรรม และยืนหยัดจนถึงที่สุดพลตรีเดินลงจากเวที มาหยุดตรงหน้าธนา ธนาเขาเรียกนายว่าลูกคุณหนูแต่เจ้าคือทหารตัวจริง น้ำตาของธนาไหลพรากความเจ็บปวดทั้งหมดที่เขาแบกรับมานานได้รับการชดเชยในวินาทีนั้น ผมจะทำให้มั่นใจว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเสียงของพลตรีดังก้องตามด้วยเสียงปรบมือที่ดังสนั่นจากทหารทั้งค่าย วันนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถูกจับกุมค่ายได้รับการแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่ใหม่ บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงวีระเดินมาหาธนาธนาเพราะนายกองทัพเปลี่ยนไปแล้วขอบคุณที่เราทำมันด้วยกัน ธนายิ้มบางๆ เราไม่ได้ทำคนเดียววีระนายคือคนที่กล้าพูดความจริง1 เดือนต่อมาการรังแกในค่ายหายไปอย่างสิ้นเชิงสมชายถูกตัดสินจำคุก6 เดือน และถูกลดยศกัปตันประวิตรถูกไล่ออกจากราชการส่วนพันเอกสุชาติถูกถอนจากตำแหน่งธนาไม่ถูกเรียกว่าลูกคุณหนูอีกต่อไปแต่กลายเป็นทหารกล้า ที่ทุกคนในค่ายให้ความเคารพธนาเด็ก กใหม่รอนายในโรงอาหาร วีระพูดพร้อมรอยยิ้มเด็กใหม่ ในค่ายมองธนาเป็นแบบอย่างท่านทหารอาวุโส พวกเราอยากจะกล้าเหมือนท่านเด็กใหม่ คนหนึ่งพูดด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย ผมไม่กล้าผมแค่ทำสิ่งที่ถูกต้อง ธนาตอบด้วยความถ่อมตัวแต่ทุกคนรู้ว่า เขามีความกล้าหาญเพียงใดถาวรพยาบาลสนามเดินมาหาธนาด้วยความรู้สึกขอบคุณ ธนาเพราะนายผมกล้าที่จะพูดความจริงขอบคุณมาก ไม่ถาวรนายคือคนที่ทำให้ความจริงปรากฏ มิตรภาพของธนาวีระ และถาวรแข็งแกร่งขึ้นราวกับสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันแตกสลาย ความสัมพันธ์ระหว่างธนากับพ่อของเขาพลตรีวิชัย ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น วันหนึ่งพ่อเดินทางมาเยี่ยมที่ค่ายธนานายลำบากไหม พ่อถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าที่เคย ไม่เป็นไรครับ ธนาตอบแต่พ่อส่ายหัว ไม่ฉันเย็นชากับนายเกินไปฉันเสียใจที่นายต้องเจอเรื่องทั้งหมดนี้คนเดียวน้ำตาคลอในดวงตาของพลตรี ถ้าฉันช่วยนายในฐานะพ่อ มันจะเป็นการใช้อำนาจในทางมิชอบ และความกล้าหาญที่แท้จริงของนายจะไม่ถูกพิสูจน์ ธนาเข้าใจเจตนาของพ่อในที่สุด ไม่เป็นไรครับพ่อ เพราะเรื่องนี้ผมได้กลายเป็นทหารตัวจริง วินาทีนะ นั่นคือช่วงเวลาแห่งความเข้าใจ และการคืนดีระหว่างพ่อกับลูกชาย หลายเดือนต่อมาธนาได้รับรางวัลทหารเกณฑ์ดีเด่นในพิธีที่ยิ่งใหญ่พลทหารธนาออกมา ผู้บังคับการค่ายเดินลงจากเวที มอบใบประกาศเกียรติยศให้ด้วยมือของเขาเอง เพื่อความกล้าหาญและจิตวิญญาณของนักรบที่แท้จริง เสียงปรบมือดังสนั่นไปทั่วลานโดยเฉพาะจากเด็กใหม่ที่มองธนาด้วยความชื่นชมต่อมาธนากลายเป็นทหารรุ่นพี่เขายืนต้อนรับเด็กใหม่ด้วยรอยยิ้มกองทัพมีลำดับขั้น แต่ไม่มีที่สำหรับการดูถูกหรือรังแกกันมาเคารพซึ่งกันและกันเด็กใหม่ตอบอย่างกระตือรือร้น ท่านทหารอาวุโสพวกเราจะทำตามท่าน วันหนึ่งพลตรีวิชัยเดินทางมาตรวจการฝึกที่ค่ายธนายืนตรงในเครื่องแบบทหารต่อหน้าพ่ออย่างเต็มรูปแบบท่านพลตรีขออนุญาต พ่อตอบด้วยความภาคภูมิใจทุกคนในลานตื้นตันใจทันใดนั้นทหารทั้งลานพร้อมใจกันให้ธนาน้ำตาของเขาไหลพรากด้วยความซาบซึ้งขอบคุณทุกคน เขาตะโกนสุดเสียงเสียงของเขาดังก้องไปทั่วลานเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณและความหวัง คืนนั้นธนาขึ้นไปยืนบนเนินเขาใกล้ค่ายมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังจากไกลๆเตือนเขาถึงวันที่พ่อของเขามาถึงตอนนี้ธนารู้ว่าเขามีความรับผิดชอบในการนำเด็กใหม่ให้เดินในทางที่ถูกต้อง อย่ายอมจำนนต่อความอยุติธรรมความจริงจะชนะเสมอเขากล่าวกับเด็กใหม่ในวันต่อมาและเด็กใหม่ตอบกลับด้วยความมุ่งมั่น เราจะกล้าเหมือนท่าน วีระเดินมาหาธนาเพราะในการรังแกในค่ายนี้หายไปหมดแล้ว เราไม่ได้ทำคนเดียววีระเราทำมันด้วยกันธนาตอบพร้อมรอยยิ้มใจของเขารู้สึกถึงความภาคภูมิเขาสาบานกับตัวเอง งอวันนี้ผมเดินในทางของทหารตัวจริง ไม่ใช่ถูกจูงด้วยโซ่ เมล็ดแห่งความกล้าที่ธนาหว่านไว้ในค่ายนี้เริ่มเติบโต และมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในอนาคตบางครั้งการทดสอบที่หนักหน่วงมาเยือนทุกคนแต่หากยืนหยัดและไม่ยอมแพ้แสงสว่างแห่งความหวังจะปรากฏขึ้นเสมอความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ใช่การปราศจากความกลัวแต่คือการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้จะหวาดกลัว อย่างที่ธนาได้พิสูจน์ให้เห็นมิตรภาพของวีระ และความรักที่เข้มงวดแต่เปี่ยมด้วยความห่วงใยของพ่อสอนให้ธนาเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่แท้จริงเรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าความกล้าของคนเพียงคนเดียวที่ต่อสู้กับคอว หามยุติธรรมสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ความกล้าเล็กๆของคุณอาจกลายเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคน